เอาละครับสำหรับกิจกรรม ใบเมเปิลร่วงหล่นนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคือเหรียญตาที่บวก Movement Speed นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะ แล้วก็ ขอให้มินจะใส่เป็นเหรียญตา จาก กิจกรรมที่ระลึกวัน White Day ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็นได้จากกิจกรรมเนาะ จะเป็นบวก Attack Speed บวก สิบ Movement Speed บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันดับต่อมานะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยคือรองเท้าบวกวิ่งนะครับผม ออฟให้ได้วิ่งเร็วที่สุดนะครับ แนะนำว่าให้หารองเท้าระดับเลเวลร้อยหรือรองเท้า เดซาปิโอหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างแอดมินก็จะใส่เป็นเดซาปิโอนะครับ บวกวิ่งเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันดับต่อมาที่เราต้องเตรียมนะครับ คือเสื้อนะครับผมเสื้อให้หาเป็นเสื้อ อะไรก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่างแอดมินแบบออฟง่ายสุดเลยจะเป็นเคสเซเมนโตนะครับผม เดินเร็ววิ่งเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เจาะสองรูนะครับ ถ้าใครมีพลอยวิ่งนะครับบวกวิ่งนะให้หาใส่ด้วยนะอย่างเคสเซเมนโตเจาะได้สองรูแอดมินใส่พลอย วิ่งเร็ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองรูนะครับผม ลำดับต่อมานะครับที่จะต้องเตรียมนะครับก็จะเป็น อาหารนะครับผมอันนี้เป็นซื้อมาจากร้านเฟโซนะครับผมอาหาร วูฟสเต็กนะครับผม Movement Speed นะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Attack Speed บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผมในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นยาเฮอร์โม ยา Hermes Potion นะครับกิจกรรมนะก็จะบวกวิ่งเร็วอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็กดยาอ่า Principal นะครับผมยาอ่าสเตียรอยด์ด้วยนะครับผมเพื่อ ทำยังไงก็ได้ให้บวกความเร็วในการเคลื่อนที่ให้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็อันดับสุดท้ายนะครับที่สำคัญเลยคืออ่าตัวละครที่มี stance บวกวิ่งเร็วนะครับผมอย่างแอดมินก็จะเลือกเป็นเอมิเลีย stance Darkness นะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าพูดถึงอ่า stance ที่ วิ่งไวๆนะครับก็จะเป็นพวก stance สายบินทั้งหลายนะครับผมอย่างเอมิเลียที่มี stance บินหรือเอมิมืดหรือตัวละครสาย ที่ลอยได้ประเภทตัวละครอื่นๆนะครับพวกนี้ก็จะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มากกว่าตัวละครที่เดินพื้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวละครที่จะใช้ในการทำกิจกรรมนะครับผมเราก็จะเข้าไปใน กิจกรรมใบเมเปิลร่วงหล่นแล้วนะครับผมทีนี้วิธีการเล่นนะครับผมเราก็จะต้องเดิน ไม่ต้องตามลูกศรก็ได้นะเดินเป็น มุมทะแยงหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับให้ไปถึงตัวน้องกระต่ายบลันให้ไวที่สุดนะครับวิธีการเล่นจะคล้ายๆกับเกม Squid Game นะครับผม ก็คือตัวละครกระต่ายเนี่ยมันจะพูดคำว่าใบเมเปิลร่วงหล่นแล้วนะครับผม อ่ะทีนี้อย่างเช่นเนี่ยใบเมเปิล เบ่ง บานแล้วถ้ามีคำว่าแล้วเนี่ยให้เราหยุดนะครับหยุดนิ่งๆถ้าเราขยับเนี่ยเราจะ ตายทันทีนะครับผมก็คือ อ่าพอจนกว่ามันจะพูดคำขึ้นมาใหม่นะครับเราถึงสามารถเดินได้นะครับผมเราก็จะคอยดูนะอะไรอย่างเงี้ยเบ่งบานแล้วเราก็หยุดนะครับผมค่อยๆขยับไปทีละนิดทีละนิดนะครับผมจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมอ่ะอย่างเนี้ยใบเมเปิลนะครับผม อ่ะถ้ามันยังไม่พูดเราก็เดินต่อไปนะครับผม อ่ะเบ่งบานแล้วเราก็หยุดนะครับผมพยายามขยับทีละนิดทีละนิดนะครับผม อ่ะลืมเมื่อกี้แอดมินลืมใช้ strength บินอ่ะใบเมเปิลนะครับผมอ่ะเห็นไหมพอใช้ strength บินมันจะเดินไวขึ้นนะครับผม อ่ะ ถ้าคำไหนที่มันแบบมีคำเว้นนานๆหน่อยเราก็จะเดินได้ยาวหน่อยนะครับผม อ่ะมันก็จะมีในระหว่างทางก็จะมีอุปสรรคนะครับผมอ่ะทีนี้คลิกนะครับผมถ้ากระต่ายมันพูดคำว่าใบคำแรกใบเดียวเนี่ยอันเนี้ยจะยาวเราสามารถคลิกยาวๆได้เลยนะครับเพราะว่ากว่าจะถึงคำว่าแล้วเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมถ้ามันก็ถ้ามันพูดคำว่าใบคำเดียวอย่างเมื่อกี้เออเราก็เดินยาวๆได้เลยนะครับผม อ่ะถ้าเป็นใบเมเปิลอย่างเงี้ยเราเดินสั้นๆนะครับเพราะว่า มันจะเบ่งบานแล้วแบบแป๊บเดียวนะครับผม อ่ะใกล้ถึงแล้วเห็นน้องกระต่ายแล้วนะครับผม อ่ะใบเมเปิลเราก็ขยับนิดนึงนะครับอ่ะถ้ามีสามคำเนี้ยเออค่อยๆขยับนะครับผม อ่ะเบ่งบานแล้วนะครับเราก็หยุดนะห้ามขยับนะครับจนกว่ามันจะขึ้นคำว่าใบใหม่นะครับเราถึงจะสามารถขยับได้นะครับผม อ่ะใบเมเปิลสามคำเราก็ค่อยขยับนะครับผม เบ่งอ่ะก็ขยับอีกนะครับผม อ่ะเบ่งบานขยับได้อีกนิดนึงนะครับผม อ่ะแล้วจริงๆพอคำว่าขึ้นเบ่งบานก็หยุดนิ่งๆเลยก็ได้นะเออรอจังหวะดีกว่านะจะได้ไม่พลาดนะครับผม อ่ะใบเมเปิลจุดๆเนี่ยเดินนะครับ อ่ะแล้วก็คลิกคุยเลยนะครับผมถึงแล้วนะครับผม อ่ะมาถึงอย่างปลอดภัยแล้วนะครับผมมันก็จะบอกไปเราก็จะได้ตัวอ่าตั๋ว New อ่า New Year Ticket เนี่ยมาหนึ่งร้อยใบนะครับก็เป็นอันจบนะครับสำหรับอ่า mission อ่าใบเมเปิลเบ่งบานแล้วนะครับผม